สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาพับกระทงใบตองง่ายๆกันนะคะ ใบตองของเราก็จะใช้สองขนาดนะคะ กลีบด้านข้าง ให้เพื่อนๆตัดใบตองขนาด สามคูณแปด เซนติเมตร พับครึ่งตามยาวกางออก พับทางด้านซ้ายลงมาสองครั้งให้ขนานกับแนวกึ่งกลางนะคะ เสร็จแล้วพับด้านขวาลงมาสองครั้ง เสร็จแล้วกลับด้าน ใบตองส่วนที่เกินด้านล่างจับมาทับกันแบบนี้ค่ะ ดันให้เข้าไปชิดด้านในเลยนะคะ เสร็จแล้วใช้แม็กเย็บค่ะ กลีบด้านหลังก็จะได้แบบนี้ พับใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ จับริบบิ้นมาพับตรงกลางตามความยาว ใช้มือรีดให้เป็นรอย กางออก พับด้านบนทั้งสองข้างลงมาสองครั้ง ให้มาขนานกับแนวตรงกลางแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วกลับด้าน จับปลายริบบิ้นส่วนที่เกินมาทับกันแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วเย็บแม็กสองครั้ง เราก็จะทำแบบนี้สี่กลีบนะคะ ตัดใบตองขนาดใหญ่ความยาว แปดคูณสิบแปด เซนติเมตร พับปลายด้านบนลงมาให้ขนานกันตรงกลางแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเย็บแม็กค่ะ แม็กกลีบเล็กรวมกับกลีบใหญ่แบบนี้นะคะ ถอยลงมาจากจุดกึ่งกลางประมาณ ศูนย์จุดห้า เซนติเมตร เย็บให้ติดกันค่ะ กลีบด้านข้างสองข้าง จับกลีบด้านข้างเอียงประมาณ สี่สิบ องศา หรือตามที่เพื่อนๆชอบได้เลยนะคะ เสร็จแล้วเย็บให้ติดกัน อีกด้านหนึ่งกะให้ส่วนปลายทั้งสองกลีบเท่ากัน เสร็จแล้วเย็บให้ติดกันนะคะ ต่อไปกลีบที่สี่ แม็กเย็บติดตรงกลางแบบนี้นะคะ ใช้มือจัดให้พอดีอย่าเอียงนะคะ เมื่อพอใจแล้ว เย็บแม็กอีกหนึ่งครั้ง ใบตองด้านข้าง พับเข้ามาตรงกลาง เสร็จแล้วกระพุ้งที่ด้านข้างออกไปแบบนี้นะคะ พับใบตองเข้ามา เสร็จแล้วกระพุ้งด้านข้าง กลีบใบตองออกทางด้านข้างนะคะ เพียงแค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ นำไปตกแต่งกระทง จัดระยะห่างพอสมควร ใช้ไม้กลัดหรือตะปูเข็ม เสียบยึดไว้ค่ะ เพื่อนๆสามารถตกแต่งได้ตามจินตนาการได้เลยค่ะ กลีบด้านในนะคะ ขนาดใหญ่กว่าเดิมแต่ว่าพับเหมือนเดิม เหมือนกับกลีบเล็กที่เราพับครั้งแรกนะคะ จับปลายแหลมตั้งขึ้น วางให้รอบเป็นวงกลมด้านในเลยค่ะ ให้เพื่อนๆพับกลีบแบบนี้ประมาณเจ็ดกลีบค่ะ ทำต่อไปเรื่อยๆจนครบรอบวงกลมเลยนะคะ เมื่อเสร็จแล้วก็จะออกมาเป็นแบบนี้ ตกแต่งเพิ่มเติมด้วยดอกไม้ธูปเทียน เพียงแค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะ ขอบคุณที่รับชมคลิปของ BelleDIY ค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ